วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบสอง สองพันสิบสี่แม่แม่เอ้ยตั้งแต่ตื่นมา สำหรับเราเนาะเออกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ กับลูกๆโตเกียวอืมกับหัวใจผู้นำหัวใจเพชรตั้งแต่ตื่นเช้ามาว้ายเมื่อคืนนี้ไปงานติดหนักหนักพากันโซติดกันละตึมหายเหนื่อยว่าซั่นนี่แหละคือการทำงานผลของคนขยันผลของผลงานที่กระทำนะคะเออก็ตอบแทนด้วยหัวใจรักแม่แม่โอ้โหใจถึงจกติดกันดีแท้เมื่อคืนว่าสั้นบนเวทีลูกๆทุกคนชุ่มฉ่ำมีกินมีใช้อืมได้รับของขวัญกันโห ละนาวนะ วันที่ห้านี่ก็เปิดแล้วนะคะเปิดแล้วเนาะกลุ่ม ผลักดันสนับสนุนหัวใจ เฉพาะรถตู้โอ้ยสำหรับทีมงานลูกๆโตเกียวได้เดินทางอย่างปลอดภัยหัวใจแม่ฮักนี่สุดยอดมากๆเลยหน้าไลฟ์สดโอนทันทีเตรียมพร้อมซื้อบัตรห้าสิบใบยี่สิบใบสามสิบใบกันรัวๆนะคะเนาะวันที่ห้าเรียนเชิญนะคะมกราคมเนาะบุญใหญ่ยกเสาเอกเสาโทค่ายโตเกียวหลังใหม่ดินแดนใหม่นะคะอาณาจักรโตเกียวเนาะก็มีระบุเวลานู่นนี่นั่นอื้อหือรางวัลปลื้มปิติอ่ะพูดความเก่งเด็กก่อน ลูกเห่าหลานเห่านะฮะ มีซีนกันทุกคนเก่งกันทุกคนมีเงินใช้กันทุกคนแม้กระทั่งเบื้องหลังมาดูของขวัญอุ้ยไอ้ก่อนลัดก่อนลัดก่อนโอ้ยบรูซิว่าทางเด็กก่อนนะ เนาะอันนี้ก็เบื้องหลัง ฝ่ายขาย ฝ่ายบริหารฝ่ายสนับสนุนนะคะอ่าสุดยอดวันนี้โอ้ยให้รางวัลปีใหม่ ไอโฟน เลือกเอาโลดวซานโกกินะคะนะคาเฟ่ฟินแลนด์จะเป็นของดีเมืองอุดรพี่น้องขาอีกไม่นานเกินหรอมีแต่ข่าวดีๆรางวัลธนาคารส่งทองไปถึงที่บ้าน วี ไอ พี เบิงเด้อเด็กๆทุกคนนะคะ ยูริตอนนี้อยู่ใน หมวดโหวตนะอ่าบอกแม่ๆทุกท่านนะคะโหวตไม่เป็นก็เข้าไปคอมเมนต์นะเออในกลุ่มอโหวตนะคะอืมเนาะคมชัดลึกนั่นคือจุดคะแนนแล้วมีหลายๆช่องนะคะนะคะทั้งโหวตทั้งคอมเมนต์ทั้งแชร์ช่วยได้หมดเขานับเข้าไปหมดซอยกันนะคะเออหัวใจอยากได้ทั้งสองบอกตรงๆว่าฮักทั้งสองแต่หัวใจหัวใจหัวใจก็อยากให้น้องดูดีได้ที่หนึ่งเนาะก็ว่ากันนะคะอันนี้ก็คือแรงบุญแรงดันนะเพราะว่าเนาะ ดีใจทั้งคู่ผู้ใดที่ได้กระไดแต่ก็อยากให้หยุดได้ยูริยูริได้จากเทียโอ้ยเว้าแล้วก็งงย่านผู้อื่นมาบดแย่งเว้าตีใหญ่ <laughs> อ้าวดูกันไปเสร็จแล้วนะ ว้ายเต้าน้อยเต้าน้อยเฮานะหมอลำเด็กอืมติดอันดับสองเหมือนกันนะคะพี่น้องขาวันนี้ใครไปดูแดใครไปดูแดรอฟังผลเด้อถึงใดแล้วเนี่ยยายจ๋าหยุดงักไม่ได้เข้าไปดูต่อนะฟังผลมาผู้ใดชนะการแชร์ลำโปงลางนะคะพี่น้องค่ะปุ้ยปลื้มปิติมากเมื่อเช้าฟังคำครูสลาเด้นะอืมแล้วมาถึงนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะรางวัลวันนี้เป็นร้อยเพราะว่าทีมงานของเรานะเกือบจะหกสิบชีวิตแล้วรวมทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนได้รางวัลไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ดวงแต่โชคเนาะผู้ใดเนาะสิได้รถยนต์นี่แหมผู้ใดเนาะสิได้ทองเส้นใหญ่นะคะสาธุใครได้ก็ดีใจนำเพราะอยู่ในกลุ่มลูกๆอืมทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ช่วยกันผลักดันเออนะในระยะเวลา สิบเดือนมานี่ อ่านี่คือความสุขและสิ่งที่เห็นคนพูดจริงทำจริงสัจจะวาจาออกจากปากตัวเองอ่าพูดแล้วทำอืมทำนะแล้วให้จริงยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งไหลมารอบทางนะคะคนอยู่ด้วยก็เบิกบานมีความสุขมีเงินใช้เนาะปลดหนี้ปลดสินตามกันรัวๆโอ้ยหัวใจคักนับต่อแต่นี้จากหมดหนี้หมดสินแล้วก็เริ่มสร้างภาคภูมินะคะอืมพ่อพ่อพ่อไก่นะคือผู้ใหญ่บ้านสร้างอาณาจักรโตเกียวเพื่อลูกๆได้มีที่พักได้มีที่ทุกอย่างในวงจรนั้นอืมปีหน้ายิ่งจะปังดังยิ่งกว่าเก่าคุณเด้หมอดูเพิ่นว่านะฟันธงอ่าดูพื้นฐานงานเขาสิอ่าดูการกระทำของสิเขาสิอ่าดูเด็กๆพัฒนาฝีมือสินะ เขารวดเร็วทันใจปรับได้ทุกสเต็ปอ่ะลงจากเวทีปั๊บพรุ่งนี้ไม่ชินเขาแพนไว้แล้วไม่ชินบางทีนะคะแพนไว้แล้วแต่มองแล้วเฮ้ยรุ่นนี้ต้องไปนี้ชุด ชุดชุดต้องบอกเลยนักร้องอ่ะ ไม่ซ้ำแม้แต่ละวันเดียว ค่อยมาเบิงนี่ลูกเอ้ยวนเอามาใส่ก็จำบ่ได้หรอกว่ามันสิบเดือนนี่แหมซื้อไมค์กันเรื่อยๆเลยนะแต่มันก็เป็นภาพที่สวยงามประทับใจทุกงานเออหลายคนบอกโหเสียงพ่อไก่ไม่เพราะเป็นนักร้องได้ไง <laughs> ในห้างในห้างนะคะเออผู้นำผู้นำ เออเห็นไหมเขาอืมออกแต่ละทีต้มพวงมาลัยบ้านลูกๆได้ทุกคนคิดถึงให้ใจคำพูดของคนนี้เออแสงหายเหรออืมใครหายนะใครหายอิจฉาเหรอคนเนี้ยน่าอิจฉามากกว่านะคะอืมผู้ใหญ่บ้านเราไม่ไปอิจฉาใครหรอกเพราะไม่มีเวลา พาลูกพาเต้าหาเงินหาทอง ชุ่มฉ่ำไปข้างหน้านะคะอ่า ซี อ่าเจนนี่ออกบ้านแล้วนะคะ ซื้อบ้านแล้วเนาะก็ต้องมีเงินใช้หมุนเวียนนะคะกล้องส่งลูกทั้งสามเออ ปู่ย่าตายายอีกนะ ออกรถอีก โอ้ หลายสิ่งหลายอย่าง แม้กระทั่งแม่แซม จุดข้างหลัง โอ้โห ทำเป้าขายเซรั่มแตก อุ้ย รับเงินกันรัวๆทุกคน พี่น้องเบิ่งเอานะ หัวสมองเขาอะอืม ธุรกิจออนไลน์ ไปไว และเด็กวัย ยี่สิบสี่ ที่เขาจับ ทันลู่ทางนะคะก้าวก่อนอผู้นำก้าวก่อนเสมอเนี่ย อันนี้สุดยอดจริงๆ แต่หนึ่งสิ่งที่เห็นชัดๆ คือเขาไม่ห่วง นะเขาห่วงทุกคนก่อนเขาเสมอ นี่ที่เขาได้ใจของทุกคน ชีวิตอะไม่ว่าอยู่ที่ไหน ถ้าเรา มีกินมีใช้กินอิ่มนอนหลับนะ ผลงานย่อมออกมาดี อ่า นี่เขาสร้างคือข้อไก่ ครอบครัว เพื่อให้ทุกคนมีพลัง มีกำลังใจที่จะทำงาน ก็คือมีเงินใช้นะ กินได้นอนหลับ โอ้ย มีงานไหลเข้ามาแล้วทุกคนก็มีศีล ตอนนี้เห็นไหม นักดนตรีทีมใหม่เพิ่งเข้ามา มี ตั้งกลุ่มแม่ฮักนักดนตรีขึ้นมาเฉพาะเราเห็นปะ ฮอ เขาไม่เคยผลักดันเพียงเขาเพียงคนเดียวใช่ เขาพูดเสมอเขาไม่ใช่นักร้องที่เสียงดี อืม แต่เขาทำให้คนอื่นมีเงินใช้ มีงานทำนะคะปลดหนี้ปลดสินได้เนาะ มีเงินเก็บเป็นล้านๆได้ ภายในสิบเดือน น้องซีแกมน้องลีโอ อันนี้สุดๆเพราะน้องไม่ได้ใช้นะคะเว้ยเนาะทุกคนก็ภูมิใจนะคะผลงานครูเจนนี่ตอนนี้ก็กำลัง อืมครูจูนี่ <laughs> เนาะมีแต่เจนเจนจูนจูนนี่นี่กันล้วนๆนะสาวๆนะฮะนะกำลังกระฉูดเข้า แสนที่สาม ล้านแตกแน่นอนพี่น้องขาเนาะอย่าลืมอย่าลืมนะคะแรงสนับสนุนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท พลังมืดพลังเงียบจากแม่แม่คนไกลอย่างพวกเราเนาะยายจ๋ามีความสุข เอาตรงๆได้ยินคำว่าขอบคุณแม่แม่พลังเงียบ ขอบคุณแม่แม่อ่าพลังหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคอยสนับสนุน ทุก อี พี อืมแล้วก็เนาะปลาบปลื้มแล้วก็ขอบคุณแทนแม่ๆที่มีพลังเยอะๆส่งมาลัยส่งเงินให้เป็นของขวัญนะคะสุดยอดอ่าซื้อความสุขอืมเนาะเรามีความสุขและเราไม่เดือดร้อนแล้วยิ่งเห็นเขาเจริญรุ่งเรือง ว้ายบอกเลยนะคนที่ดราม่า นะใครชอบดราม่านะคะเออทำไปช่วยปั่นให้เยอะๆเพราะความปังความดังมันจะมาไหล มาหาพ่อไก่ลูกไก่ของเฮานะ มองยังไงนะวันนี้เห็น ติ่งแตกเขาโพสต์นะคะอือหือเหมือนว่าตัวเองแป๊บๆว่าอยากได้ผัวอยากได้ผัวนะไปดูเด้ออันนี้พูดตามโพสต์ของติ่งแตกนะคะเออ นะ อืมผู้ใดมาว่ายายจ๋าไปจ้วกติงแตกสักก่อน จ้าวันละกับไฟอย่าลืมเด้อซื้อตั๋วกันหรือยังนะวันที่ห้าบุญใหญ่เนาะเอาเสาลงหลุมอุ้ยอันนี้ลงหลุมแท้ๆเด้จักรวาลเอออาณาจักรจักรวาล <laughs> อาณาจักรโตเกียวจ้าพี่น้องค่ะ รอลุ้นๆยูริ ซีแกม น้องลีโอ กันนะคะพี่น้องตอนนี้เนาะทุกๆคนสุดยอดลูกปังๆพัฒนาตัวเองรวยทั่วหน้าไปกับพ่อไก่เด้อจ้า